สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ อยู่ประเทศไทยสปป.ลาวนะครับ ต่างประเทศเข้ามาดูนะครับ ดูชุดนี้นะครับ อยู่ที่ 39,900 บาท พร้อมทุกอย่างนะครับผม
คนรวยน้องมันคนจน
จะได้เบส 15 นิ้วข้างละ 3 ใบ กลาง 15 นิ้วข้างละใบนะครับ
พ่อแม่ท่านไม่เคยชอบหน้า น้องรู้ตัวดี ก็ต้องอยู่ส่วนกลาง แต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยังไม่มีวัน
ปีใหม่คงไม่ทันแล้วนะครับ ลูกค้ายังไงก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ก่อนสงกรานต์เนาะเดี๋ยวผมให้อีกหนึ่งรอบนะครับผมตัวนี้เอาแค่ 39,900 บาทพอเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมให้นะครับ อีก 10 ชุดก่อนสงกรานต์นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้
ไม่จีบไม่เคยอ่อน ยืนมา ขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองศรีคอยท่า สัญญาของเรา ยังจำได้ วันคำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชาย จะรักกันจนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร
โอเคขอบคุณครับ เสียงใช้ได้นะครับเจ๊โอ้โห สุดยอดครับผมสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ถูกใจนะครับพี่สุดยอดนะกับราคาที่เสียไปนะครับขอบคุณครับ สู้กับเป็นแสนได้เนาะ ขอบคุณครับ
มันห่วงข่าว ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเฝ้าเต็มห้องใจ จากมา เกือบ2 ปี อยู่รา ราชนีเมืองไทย แดนดินถิ่นสตอฟักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม วอย ใจคนลอยว่าเว คิดฮอ
ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โทรเข้ามาครับ 0931178684 นะครับ ชุดนี้ 39,900 บาทนะครับ 15 4 6 ใบนะครับ 15 เบส 6 ใบ ข้างละ 3 แล้วก็ 15 กลาง 2 ใบนะครับ ตัวนี้ 39,900 บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ร้านโคขุนโพนยางคำครับผม ขอบคุณครับ มากับช่องพี่พจน์ยโสเลย